ทำลายโครงการนิวเคลียร์ของฮิตเลอร์ให้ได้ จึงเกิดปฏิบัติการลับที่ชื่อว่ากันเนอร์ไซขึ้นครับ เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบเก้า ได้บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ลูกที่สอง ชื่อว่า Little Boy ไปทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมะของญี่ปุ่น แรงระเบิดเนี่ยทำให้บริเวณโดยรอบของการระเบิดนั้นระเหยเป็นไอทันทีสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหลอนดูดินะครับหลอนดูดิในสัปดาห์นี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพลังทำลายล้างที่ไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยจะสามารถทำมันได้ขนาดนั้นนะครับพลังทำลายล้างที่ว่านั้นก็คืออาวุธนิวเคลียร์นั่นเองครับผมเส้นทางกว่าที่ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกจะถูกผลิตขึ้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างและมันสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวลาตีห้าสามสิบนาทีโฉมหน้าของสงครามแล้วก็วิธีการรบแบบเก่าๆเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปอย่างถาวรครับเมื่อระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกถูกจุดระเบิดขึ้นในการทดลองที่มีชื่อว่า Trinity การระเบิดในครั้งนี้เนี่ยปรากฏเป็นลำแสงสว่างจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์เหนือรัฐนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกามันคือลูกไฟที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในบริเวณใกล้เคียงสร้างเมฆรูปเห็ดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงมากกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรถือเป็นชัยชนะแล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถควบคุมพลังจากการแตกตัวของพลูโตเนียมได้และหลังจากการทดลองนี้จบลงก็ทำให้โลกเข้าสู่ยุคอะตอมซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปตลอดกาลเลยครับโดยก่อนที่ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกจะถือกำเนิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มีนักฟิสิกส์คนหนึ่งครับนามว่าเอลิโคเฟมีและออตโทฮานเพื่อนนักวิจัยชาวเยอรมันของเขาพวกเขาได้ค้นพบโดยบังเอิญครับว่านิวเคลียสภายในอะตอมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากถูกระดมยิงด้วยอนุภาคนิวตรอนซึ่งต่อมาเนี่ยเรารู้จักกันในชื่อของปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบแตกตัวหรือนิวเคลียร์ฟิชชันจากการค้นพบโดยบังเอิญนี้เนี่ยทำให้กองทัพเยอรมันนาซีเริ่มต้นโครงการลับที่มีชื่อว่าอูครันเฟอร์ไอในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อหาวิธีการนำพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันมาเป็นอาวุธในสงครามควบคู่ไปกับโครงการอาวุธลับอื่นๆอีกมากมายของนาซีก่อนที่กองทัพเยอรมันนาซีภายใต้การนำของอดอล์ฟฮิตเลอร์จะเปิดฉากสงครามอย่างเต็มรูปแบบในวันที่หนึ่งกันยายนปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบเก้า จุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครับผมหลังจากที่โครงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของฮิตเลอร์เริ่มขึ้นก็ต้องพบเจอกับปัญหาหนักจากนโยบายของตนเองที่ต้องการกีดกั้นแล้วก็ต่อต้านชาวเยอรมันเชื้อสายยิวซึ่งนักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิของประเทศเยอรมันณขณะนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นเชื้อสายยิวซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องถูกส่งตัวไปยังค่ายกักกันหรือบางส่วนที่เล็ดรอดการจับกุมก็พากันหลบหนีออกจากประเทศเยอรมันไปลี้ภัยอยู่ในประเทศคู่สงครามอย่างอังกฤษและอเมริกาเป็นต้นทำให้โครงการนิวเคลียร์ของเยอรมันเนี่ยจะต้องพบเจอกับปัญหาขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญและทำให้ข้อมูลของโครงการนั้นต้องรั่วไหลออกไปต่างประเทศพร้อมๆกับเหล่านักวิทยาศาสตร์เชื้อสายยิวที่อพยพออกมาจากประเทศเยอรมนีอย่างเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งอพยพมาอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้เขียนจดหมายเตือนส่งไปยังแฟรงคลิน ดีลาโน รูสเวลต์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาณขณะนั้นให้ทราบถึงความรุนแรงของพลังงานนิวเคลียร์และเตือนว่ากองทัพเยอรมนีเนี่ยอาจพยายามพัฒนาระเบิด fission bomb มาใช้ในสงครามทำให้ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยไม่มีทางเลือกที่จะต้องเริ่มพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์โดยเริ่มโครงการวิจัยแบบลับๆภายใต้รหัสที่ชื่อว่าโครงการแมนฮัตตันในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยการนำเอานักฟิสิกส์ระดับแนวหน้าของประเทศรวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกพรรคนาซีขับไล่มาจากเยอรมนีและประเทศอื่นๆมาทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายสำคัญสองอย่างครับนั่นก็คือทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างที่มีเพื่อสร้างระเบิดนิวเคลียร์ให้สำเร็จและอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือทำลายโครงการนิวเคลียร์ของฮิตเลอร์ให้ได้ซึ่งโครงการแมนฮัตตันนั้นนะครับมีคนอยู่ราว หกแสน คนที่ทำงานอยู่ในโครงการนี้สถานที่ต่างๆทั่วสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นโอ๊กริดรัฐเทนเนสซีแฮนฟอร์ดรัฐวอชิงตันสถานที่เหล่านี้เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่เพื่อผลิตยูเรเนียมและพลูโตเนียมแต่มันก็ยังคงเป็นโครงการลับสุดยอดอยู่นะทุกคนซึ่งลับจนขนาดที่ว่าหลายคนในโครงการไม่ทราบเลยว่าหน้าที่ที่ตนทำอยู่นั้นมีวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่แอบแฝงอยู่ครับผมและถึงแม้ว่าโครงการนิวเคลียร์ของฮิตเลอร์จะก้าวนำหน้าโครงการแมนฮัตตันไปมากกว่าสองปีแต่ในระหว่างที่โครงการแมนฮัตตันกำลังดำเนินการอยู่นั้นก็ได้มีปฏิบัติการลับคอยขัดขวางโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของฮิตเลอร์อย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยโครงการนิวเคลียร์ของกองทัพนาซีก็ก้าวหน้าไปจนถึงขั้นตอนของการทดลองผลิตระเบิดนิวเคลียร์แล้วนะครับและในการทดลองนั้นจำเป็นจะต้องใช้น้ำมวลหนักเป็นส่วนประกอบซึ่งโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเวอร์มองต์ในนอร์เวย์สามารถผลิตน้ำมวลหนักได้เป็นจำนวนมากจึงเป็นสถานที่สำคัญของกองทัพนาซีครับในการทดลองผลิตระเบิดนิวเคลียร์และเมื่อฝ่ายพันธมิตรสืบทราบความลับนี้ก็ต้องการที่จะทำลายโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเวอร์มองต์ให้ได้แต่มันติดปัญหาอยู่ครับเพราะว่า โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเวอร์มองต์นั้นมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เหนือชั้นมากๆการจู่โจมแบบธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้และหากจะโจมตีทางอากาศนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเช่นเดียวกันจึงเกิดปฏิบัติการลับที่ชื่อว่ากันเนอร์ไซขึ้นครับโดยการส่งกำลังทหารที่ถูกฝึกมาเป็นพิเศษกระโดดร่มลงไปยังโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเวอร์มองต์แล้วลักลอบเข้าไปในโรงไฟฟ้าเพื่อวางระเบิดครับหลังจากที่ปฏิบัติการกันเนอร์ไซเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ปฏิบัติการนี้ก็กินเวลายาวนานถึง สิบสอง วัน จนในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงสามารถลักลอบเข้าไปในโรงไฟฟ้าเพื่อวางระเบิดได้สำเร็จทำให้การทดลองผลิตระเบิดนิวเคลียร์ของกองทัพนาซีต้องหยุดชะงักไปนั่นเองครับและก่อนที่กองทัพนาซีของฮิตเลอร์จะพ่ายแพ้สงครามในช่วงปลายเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ขณะที่ฮิตเลอร์รู้ตัวว่าเขากำลังจะพ่ายแพ้เขาได้แต่งงานกับเอฟาบราวน์คู่รักของเขาภายในบังเกอร์ใต้รัฐสภาในเบอร์ลินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และในวันที่ สามสิบ ของเดือนเดียวกันนั่นแหละครับทั้งคู่ก็ปลิดชีวิตตนเองภายในบังเกอร์ส่วนตัวก่อนที่กองทัพเยอรมันจะยอมจำนนในวันที่ สอง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นั่นแหละครับและเป็นการสิ้นสุดสงครามในฝั่งยุโรปแต่สงครามของฝ่ายญี่ปุ่นเนี่ยยังคงดำเนินต่อครับจนกระทั่งในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โครงการแมนฮัตตันก็ได้ผลิตระเบิดนิวเคลียร์จากพลูโตเนียมที่พร้อมทำการทดสอบลูกแรกของโลกได้สำเร็จซึ่งมีชื่อว่า The Gadget ครับผมและเจ้า The Gadget เนี่ยก็ถูกนำออกไปทดสอบที่อาราโมกอโดทะเลทรายที่ห่างไกลออกไปทางใต้จากลอสอาลาโมสในการทดสอบที่มีชื่อเรียกว่า Trinity ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากการระเบิดของ The Gadget เนี่ยบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกันสร้างระเบิดนี้ขึ้นมาต่างพากันหัวเราะแล้วก็สัมผัสมือกันในระหว่างการดื่มฉลองความสำเร็จที่พวกเขาเพิ่งสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกทุกคนที่ได้ร่วมชมการทดสอบเนี่ยต่างได้เห็นถึงศักยภาพของมันอย่างชัดเจนว่ามันจะสามารถยุติสงครามโลกครั้งที่สองที่กำลังดำเนินอยู่ได้อย่างแน่นอนแต่นักวิทยาศาสตร์หลายคนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาระเบิดชนิดนี้ขึ้นเนี่ยได้ปฏิเสธถึงการนำระเบิดนิวเคลียร์ไปใช้งานจริงในสงครามพวกเขาได้ยื่นหนังสือพร้อมลายเซ็นจากบรรดานักวิทยาศาสตร์ในโครงการแมนฮัตตันเพื่อร้องขอต่อประธานาธิบดีทรูแมนที่รับตำแหน่งต่อจากประธานาธิบดีรูสเวลต์แต่คำร้องขอของพวกเขาเนี่ยกลับไม่ได้ถูกรับฟังครับเพราะในวันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบเก้า ได้บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ลูกที่สองที่เพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆชื่อว่า Little Boy เป็นชนิดยูเรเนียมซึ่งยังไม่เคยมีการทดสอบมาก่อนไปทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมะของญี่ปุ่นแรงระเบิดเนี่ยทำให้บริเวณโดยรอบของการระเบิดนั้นระเหยเป็นไอทันทีอาคารและสิ่งปลูกสร้างถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันทีหลายหมื่นคนและเสียชีวิตอีกต่อมาจากอาการบาดเจ็บและผลกระทบจากรังสีรวมแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยนะครับและหลังจากนั้นเพียงแค่สามวันในวันที่ เก้า สิงหาคมปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ระเบิดนิวเคลียร์อีกลูกชื่อแฟตแมนเป็นชนิดพลูโตเนียมก็ถูกนำมาทิ้งที่เมืองนางาซากิของญี่ปุ่นอีกครั้งแฟตแมนถูกจุดระเบิดกลางอากาศเหนือเมืองนางาซากิส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง แปดหมื่น คนการโจมตีสองเมืองในญี่ปุ่นด้วยระเบิดเพียงแค่สองลูกแต่กลับส่งผลให้พลเมืองของญี่ปุ่นบาดเจ็บและล้มตายไปมากถึง สองแสนสี่หมื่นหกพัน คนเลยนะครับแต่กว่าญี่ปุ่นจะยอมแพ้เนี่ยพวกเขาใช้เวลาตัดสินใจอยู่หลายวันก่อนจะประกาศแพ้สงครามในวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และระเบิดนิวเคลียร์สองลูกในญี่ปุ่นถือเป็นการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามเป็นครั้งแรกแต่จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้นะครับการตัดสินใจใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สองของสหรัฐนั้นบรรดาผู้นำทางการเมืองในสหรัฐมองว่าระเบิดนิวเคลียร์จะเป็นเครื่องมือช่วยยับยั้งแล้วก็ปกป้องโลกไม่ให้พบกับสงครามโลกครั้งที่สามโดยเป็นการแสดงให้ชาติมหาอำนาจอื่นๆได้เห็นว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีศักยภาพในการบดขยี้ทุกประเทศที่คิดจะก่อสงครามกับชาติพันธมิตรซึ่งสหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกาประเมินว่าปัจจุบันนี้มีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย หัวทั่วโลกและราว สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ หัวเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ในสถานะพร้อมปฏิบัติการซึ่งมันมากเพียงพอที่จะล้างบางสิ่งมีชีวิตบนโลกให้หายวับไปในชั่วข้ามคืนเลยล่ะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับทุกคนว่าอารยธรรมของพวกเราเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับซึ่งมันอาจจะเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวการกำเนิดระเบิดนิวเคลียร์สุดยอดนวัตกรรมล้างโลกที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับคอมเมนต์ใครมีประโยชน์ผมก็จะปักหมุดเอาไว้ให้เช่นเคยครับผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย